แม่พากะเพราไปหาป้าถุงทองมาค่ะทุกคน <laughs> นางไม่อยากอยู่โอ้ยกระโดดโลดเต้นเลยกะเพรา กะเพรา โอ้กะเพราไม่อยากอยู่กับป้าเหรอลูกเหรอเหรอ เหรอ โอ้ยหงุดหงิดเลยค่ะทุกคนเอ้ยป้าอุ้มแบบนางกระโจนออกเลยค่ะกะเพรา ทำไมกะเพราไม่อยู่กับป้าถุงทองเหรอลูกฮะมีน้องด้วยนะ โอ้ไม่เอา โวยวายแม่น่าดูเลยทุกคนเดี๋ยวแม่จะลงคลิปให้ดูนะคะทุกคนเออ โอ้โห น่าสงสารน่าสงสารทุกคนเอ้ยกะเพรากะเพราไม่เอาเลยเนอะ เนอะ โอ้กะเพราอยู่กับแม่เอากะเพราอยากอยู่กับแม่เหรอลูกนะ เนี่ยบ่นแม่ตลอดทางเลยทุกคนงุดงิดนั่งรถเนี่ยแบบแม่จนถ่ายวิดีโอไม่ได้เลยนางบ่นจนน่าสงสารน่ะแม่บอกว่าให้อยู่กับป้าถุงทองกะเพราไม่อยู่เหรอลูกเหรอ เหรอ เออเพราจะอยู่กับแม่